อืม สโตรกได้ดี อืม ทิศทางดูดี โอ้ มาสวยเหมือนกันเลยครับ พอได้เบอร์ดี้มานี่ เกมดูดีเลยครับ โรสก็พัตเบอร์ดี้ โอ้โห อืม เล่นแบบจบไม่สูงครับ เล่น control เข้ามาเยี่ยมครับ อื้อหือ เรียกให้ลงแล้วพอดีธงเป๊ะเลยครับ มุมดีครับ มุมนี้ ตำแหน่งตรงนี้ของโรส มีโอกาสปิดด้วยเบอร์ดี้เลยครับ ลงนี้มีผลนะครับ จะขึ้นจบที่สี่ร่วม อืม ไม่ได้ครับ แต่ก็เป็นรายการที่จบที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ของโรสนะครับ หลังจากเจอปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ต้นคอนะครับ วันนี้อีเวนพาจบที่ สิบห้า อันเดอร์พาร์เท่ากับที่ออกสตาร์ทครับ